วันนี้นะครับว่ากันด้วย skin ตัวละครใหม่นะครับออสการ์นะครับที่เป็น skill ตัวละครคล่องตัวนะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายนั่นเองนะครับ skill ตัวละครนี้เนี่ยก็จะพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดนะครับทำลาย ice wall นะครับแล้วก็ สิ่งที่ขวางทางนะครับมันจะเสียหายนั่นเองนะครับวันนี้ผมก็เอาออสการ์นะครับ เป็น skill ใหม่นะครับแล้วก็ลูน่านะฮะแล้วก็ฮายาโตะนะครับ เป็นฮายาโตะที่คอยเจาะเกาะนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแคลลี่นะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ฮอปนะครับผมก็จะเอาไปเล่นในเซต นี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันตัวละครใหม่จะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะโอเคไปลุยกันเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ ใช้ skill ตัวละครใหม่ให้ได้คุ้มที่สุดนะครับก็จะพยายาม ใช้ skill ตัวละครนะครับ โอเควันนี้เราลงกันที่เซนทรัลนะครับอยู่กันในโหมดแดนชำระบาปนะครับ คนลงกับเราเยอะมากเลยนะฮะเยอะพอสมควรเลยนะ เต็มพิกัดครับ ลงมาฮะได้ AK ครับผม ต้นเกมแล้วก็ไม่รีบร้อนนะฮะฟาร์มของก่อน ตัวนี้ยิงได้อยู่ โอ้ไม่ตายว่ะ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ แตกหนึ่ง ตอนนี้คือเสียงคนนี่แบบ อยู่รอบตัวผมหมดเลยนะทุกคนคือแบบต้องพยายามที่จะ ไม่ออกไปจากบริเวณบ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายได้ง่ายนี่ครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันจะตายแล้วมันก็เกิดใหม่นะอันนี้อันตรายเลยนะ เคแตกสองครับ ต้นเกมยังไม่ได้ใช้ skill ตัวละครนะเพราะว่ามันยัง อยู่ใกล้ศัตรูได้น้อยนะครับเพราะว่า skill ตัวละครนี้เนี่ยมันจะต้องใช้กับ ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้เท่านั้นนะครับเวลาศัตรูเข้ามาเนี่ยเราจะใช้ skill นี้ได้นะครับแต่ถ้า ศัตรูอยู่ไกลนะครับเราจะใช้ skill นี้ ไม่ได้นั่นเองนะครับ หายไปไหนหมดละตอนแรกลงมาเต็มเลยนะ ตอนนี้คนเหลืออยู่ในแมป37นะครับ อ๋อด้านหน้านี่ไง โหไม่ตายครับ เจอแต่แบบเป็นงานทั้งนั้นเลย โอ้ยิงไม่ทัน เฮ้ย โอ้มาอย่างนี้ผมตกใจเลยลูกพี่เอ้ย ปั๊มยาด่วนๆครับ ตอนนี้นี่เสียงคนนี่แบบวิ่งรอบเลยนะ อุ้ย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 มายังไงเนี่ยโอ้โห เกือบตายอุ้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 ยหลายทางเกิน หลายทางเกินนะ โอเค ตอนนี้คือเราประมาทไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเจอคนอุ้ย มันมายังไงวะ เดี๋ยวขอหนีปั๊มยาก่อน โอ้มันมากันรัวๆเลยเดี๋ยวตั้งไอ้วอลปิดก่อน โอเค คือตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ใช้ skill ตัวละครนี้เลยแม้แต่นิดเดียวนะเดี๋ยวผมจะหาโอกาสใช้นะครับทุกคนเพราะว่า ต้นเกมเนี่ยเราเสี่ยงที่จะตายได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าต้นเกมมันมีการแบบว่าพอเราตายปุ๊บใช่ไหมเราตายครั้งแรกเนี่ยเราจะมีการเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่อันตรายนะครับถ้าเกิดเราตายแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเกิดได้แล้วนะครับ หมดแล้วเหรอคน ตอนแรกนี่ลงเยอะมากเลยนะลงแบบโอ้โหแบบ จนผมตกใจเลยนะครับคนมันลงเยอะมากอะแดงเถือกเลยนะ แต่พอลงมาปุ๊บแล้วมันไม่เจอคนเลยเนี่ยแบบมันเฟลมากเลยนะ แต่ไอตัวเมื่อกี้นี้ที่มันวิ่งขึ้นไปนะครับผมยังไม่ทันได้ยิงมันนะผมเอา ไอวอลปิดก่อนนะไปดูก่อนว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะ ไปไหนแล้วล่ะ เอ้ยนั่นไง มานี่มานี่มานี่ มาให้พี่ลองใช้ skill ตัวละครหน่อยเร็ว เจ้าหนูน้อย มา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 เออมา อุ้ย เอ้า แค่นี้เหรอ มันโดนเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ทุกคนครับเมื่อกี้ผมกด skill ตัวละครโดนศัตรูเท่าไหร่ครับทุกคนลองกอกลับไปดูให้พี่หน่อยนะ แต่ พี่ว่ามันน่าจะโดนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่ต้องลองดูอีกทีนึงนะครับอันนี้ผมยังไม่ ได้แบบไม่ได้มั่นใจว่ามันแรงหรือไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็มองไม่ทันนะเพราะมันเร็วมากครับไม่รู้ว่าโดนเท่าไหร่เดี๋ยวต้องลองอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับที่มันแถมมากับชุดตัวละครอยู่แล้วนะ ถ้าเป็น ยุคสมัยก่อนเขาจะให้ซื้อ ชุดที่มันติดกับตัวละครมันเขาจะให้ซื้อแยกนะครับเพราะว่ามัน GM เขาไม่ได้แจกเหมือนในยุคปัจจุบันนะปัจจุบันเขาก็เอาใส่มาในตัวละครเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อแยกเหมือน สมัยก่อนนะครับอย่างเช่นสมัยก่อนมันจะมีชุดอะไรนะ อโลกนะครับอโลกเนี่ยวันเราได้ตัวละครมาใช่ไหมทุกคนเราจะต้องไปซื้อเสื้อมันอีกนะครับมันก็ จะแพงขึ้นมาอีกนะอันนี้ของสมัยก่อนนะครับที่ผมยังทันนะแต่ในสมัยนี้ก็ได้ตัวละครมาก็ไม่ต้องไปซื้อเสื้อนะครับก็ได้เสื้อมาเลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill กับ bot ตัวข้างหน้านี้อีกทีนึงนะผมไม่ได้เรียกคนนะผมเรียกได้เต็มปากเลยว่าเป็น bot นะเพราะว่ามันเป็น bot อยู่แล้วแหละมันไม่ใช่คนหรอกอย่างเงี้ย แต่เราจะมา test ให้ดูว่า skill ตัวละครออสการ์ตัวใหม่เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยมันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ เฮ้ยโดน 25นะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมยิงมันตายเลยกันเมื่อกี้ใครดูไม่ทันบ้างครับ ก็กลับไปดูได้นะแต่เมื่อกี้พี่ดูทันนะมันโดน25นะครับ โดนศัตรูเนี่ยเวลาเรากด skill นะครับมันโดนศัตรู 25% นะครับ ก็อย่างที่มันเขียนไว้นะครับว่าสร้างความเสียหายนั่นเองนะแต่ไม่ได้เขียนไว้ว่าสร้างความเสียหายสักเท่าไหร่ หรือจำนวนเท่าไหร่นะครับก็ต้องเอามาลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ใน map 15 คนนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ออสการ์กับอีกหลายๆตัวดูว่า ความเสียหายเนี่ยมันจะเท่ากัน 25% หรือเปล่านะครับบางตัวมันก็อาจจะใส่เกราะอาจจะใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยเรากดใช้ skill มันก็จะ ความเสียหายมันจะไม่เท่ากันหมดนะครับบางตัวอาจจะโดน15บ้างอันนี้ผมไม่รู้นะผมก็พูด ดักๆไว้นะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะโดนประมาณ25นะ25นี่ก็ถือว่าสูงแล้วนะ25นี่ก็เท่ากับเรากดใช้ skill 1ครั้งใช่ไหมถ้าก็เท่ากับเรายิงปืน1นัดแบบไม่ต้องใส่ skill อะไรนะปืนไม่ต้องใส่ skin อะไรนะ ปืนเปล่าๆนะครับก็เท่ากับเรายิงศัตรู1นัดนะครับ ก็ถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ค่อยแรงหรอกแต่คือมันก็เป็น skill หนึ่งที่เวลาเรายิงศัตรูใกล้ตายแล้วเนี่ยแล้วเราก็กดใช้เนี่ยมันก็ มีส่วนที่จะ ใช้ได้อยู่ มันก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอคนเลยนะก็วิ่งมาก็เฮ้ย คนเปล่าวะเฮ้ยคน เอาละเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill กับไอตัวนี้ดูนะถ้ามันอุ้ย ถ้ามีโอกาสนะ อู้ทำไมมันหลายทางยังวะ เดี๋ยว ตัวนี้น่าจะใช้ skill ออสการ์กับมันยากกว่าทุกคนเพราะว่า มัน step มันดีมากพอสมควรเลยนะไอเนี้ย โอเคอุ้ยหลายตัวจัดเลยว่ะ คือผมพยายามที่จะแบบไม่เข้าไปยิงใกล้มันนะเพราะว่าไอ้นี่มันตึงมากเลย สไตล์การเล่นมันแบบ อันนี้บอทนะ โอ้โดนลัดด้วย เดี๋ยวเอานี้ยัดก่อน โอเค เฮ้ยมันออกยากมาแล้ว เฮ้ยโอ้หลายตัวเกินว่ะ เดี๋ยวผมใช้ skill ออสการ์กับบอทแล้วกันนะ มาทดสอบง่ายๆไงเฮ้ยโดนว่ะ แต่มันโดนแค่25ว่ะทุกคนมันโดนแค่นี้เหรอ ถ้าโดนแค่นี้นี่ถือว่ามันน้อยมากเลยนะตอนแรกอะผมคิดว่ามันจะโดนมากกว่านี้นะครับโดนสัก50อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันโดน50นะ GM อันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้ามันโดนสัก50ผมว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ มันจะได้ช่วยแบบลดหย่อนในการยิงปืนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เหลือ 1-1 แล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่อีก1คนสุดท้ายนะครับผมจะใช้ skill ออสการ์ฆ่ามันโดยไม่ใช้ปืนเลยนะครับโอเคมาลุยภารกิจวันนี้ เอางี้ดีกว่านะครับถ้าผมใช้ skill ออสการ์ ฆ่าคนสุดท้ายจนตายได้นะครับทุกคนผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ได้ไหม ถ้าเกิดว่าผมฆ่ามันแบบไม่ต้องใช้ปืนนะครับผมใช้แค่ skill ออสการ์ skill ตัวละครใหม่แค่นั้น แล้วฆ่ามันตาย ผมไม่ขออะไรคนดูมากครับผมขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งได้ไหมทุกคน โอเคทุกคนน่าจะได้นะครับโอเคไปลุย เดี๋ยวผมจะขับรถหามันนะผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้แหละ ไม่ไกลเรามากนะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว มา เจ้าหนูน้อย โอ้ไม่โดนโอ้มันไม่โดนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งปืนก่อน เอาดาบออกด้วย โอเค โอเคนะผมจะใช้แค่ skill ตัวละครออสการ์ฆ่ามันอย่างเดียวเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันภารกิจของเรา จะจบแบบสวยงามหรือเปล่า มาลุยเอามันไปไหนแล้วล่ะ เอาเฮ้ยหาย เฮ้ย ไอ้เหี้ย หายไปไหนวะ ทุกคนครับตอนนี้คือมันหายไปไหนวะ เฮ้ยผมแอบหลอนวะอ๋อนี่ไงเฮ้ยแล้วมันออกมาได้ไงวะ เฮ้ย แอบหลอนนะแอบหลอนนะเพราะว่าตอนแรกมันวิ่งมานี่แล้วมันเข้าไปในกำแพงเหรอวะหรือว่าไงหรือมันเข้าไปตรงนั้นวะตรงหน้าต่างนั้น ตอนนี้ผมรอ skill ออสการ์มัน reload ให้เต็มก่อนนะแล้วเราก็จะใช้ skill ออสการ์ฆ่ามันนะครับโอเคตอนนี้โหลดได้ละ แต่ประเด็นคือมันจะวิ่งหนีกูเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> บอส วิ่งหนีผมไหมครับ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว เอ้ยโดนไหมโดนดิแต่ไม่ตาย โดนแต่มันไม่ตายนะ ใจเย็นใจเย็น ผมรอ skill ออสการ์ผมมันในนี่ก่อนมัน reload ก่อนนะ จริงๆแล้วมันควรจะมี skill เขาเรียกสัตว์เลี้ยงที่มันคอยแบบ reload skill ตัวละครให้เราเร็วๆนะแต่ผมไม่ได้ใส่มานะผมลืมนะ ผมไม่ได้คิดถึงข้อนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็รอได้นะ เดี๋ยวให้น้องเคลลี่แบบ วิ่งรอก่อนแล้วกันนะ น้องบอทนะน้องบอทเป็นน้องแคลลี่เนี่ยครับ แคลลี่นี่ก็อันนี้ขอพูดนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะรอ skill แคลลี่ก็เป็นตัวละครที่เข้ามาในโอ้น่าจะ 2-3 ปีที่แล้วได้แล้วนะครับก็ เป็น skin ตัวละครน่าจะยุคแรกๆเลยที่วิ่งเร็วนะครับมาพร้อมกับแม็กซิมนะแม็กซิมก็ช่วยปั๊มยาเร็วนะครับโอเคตอนนี้ skill ผมน่าจะใกล้ได้แล้วนะครับโอเคได้ละมาลุย โดน25โอ้มันน้อยเกินอ่ะทุกคนผมขอใช้หมัดแล้วกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ skill ตัวละครออสการ์นะครับถ้าใครว่าดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปด้วยแล้วกันเนาะ